ไม่อยากขายอะเก็บไว้ได้ไหมคันนี้ Ventury 3.0 ตัว G ครับ ปี 2018 สีขาวนะ ประตูสไลด์สองฝั่งนะครับ ผมเบาะด้านในเดิมๆ สวยๆ ครับ เคาน์เตอร์ตีให้ใหม่นะเฮียจัดการให้เลยครับแล้วก็มีตัวหน้าจอ Android ให้อีกนะครับผมไม่ต้องไปติดเพิ่ม ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคันนี้ครบจบทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ประตูของเขานะ2บาน 3 บานหลังด้วยนะครับ ก็เป็นประตูดูดนะ เปิดปิดก็ง่ายเบาเบาเบามือได้เลยนะครับเขาก็จะดูดเข้าให้แบบนี้เลยครับล้อก็มีเสน่ห์นะ ก็ถือว่าเป็นรถตู้ 11 ที่นั่งที่มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ detail รายละเอียดต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ เอางี้ใครสนใจนะ หรือว่าอยากหารถครอบครัวเพิ่มสักคันหนึ่งเอาแบบเดินทางไปได้แบบทุกที่เลย แล้วก็เอาในเรื่องของแบบรูปทรงสวยๆนะครับ ไปแต่งเพิ่มไปอะไรเพิ่มคันนี้ก็ถือว่าเข้ากันมากๆ โมเดลนี้สวยมากอยากขายนะครับ ผมเมื่อกี้บอกไม่อยากแล้ว ตอนนี้อยากแล้ว ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทครับทักกันมาได้เลยที่เบอร์นี้นะ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ครับขายขายขาย